ตึ๊ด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 เด็กๆยุค 90 น่าจะเป็นแฟนเต่านินจากันเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยรวมรถชุดเต่านินจามาให้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวแกะให้ดูชุดหนึ่งด้วยครับ จะเป็นชุดไหนนั้นตามดูกันได้เลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ในยุค 90 เนี่ย เต่านินจาหรือ Teenage Mutant Ninja Turtle เนี่ยดังมากเลยนะครับ ใครๆเขาก็ชอบกัน คราวนี้รถของ Hot Wheels ที่ออกมาแล้วคุ้นตาที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคันนี้ครับ Party Wagon นะครับ คันนี้จะเป็นรถที่ออกมาในซีรีส์ original ดั้งเดิมของเต่านินจาจริงๆนะครับ อยู่ในซีรีส์การ์ตูนเลยทีเดียว Hot Wheels ทำออกมาเป็นแพ็คฟ้าในปี 2020 และ 2021 นะครับ ส่วนแพ็คพรีเมียมก็มีเหมือนกัน ซึ่งแพ็คพรีเมียมเนี่ยมีความพิเศษตรงที่มันสามารถเปิดประตูได้ด้วยครับ แม่ถ้าใครมีนี่ก็ควรจะแกะออกมาเปิดประตูดูแล้วกันนะครับ ลิขสิทธิ์ของเต่านินจาตอนนี้ไปอยู่กับ Nickelodeon นะครับ แล้วเขาก็ทำซีรีส์การ์ตูนออกมาเรื่อยๆ รวมทั้งมีหนังด้วย อย่างอันนี้ก็จะเป็นภาพจากซีรีส์ใหม่นะครับ หน้าตาสดใสน่ารักกว่าเดิม อันนี้ก็ออกมาเป็น Monster Truck นะครับ มี 5 คัน รวมถึงแคร้งที่เป็นตัวร้ายด้วย ปี 2022 นะครับ Hot Wheels ทำรถชุดนี้ออกมานะครับ Teenage Mutant Ninja Turtles ในรูปแบบของ Real Riders หรือล้อยางนะครับ ก็จะเป็นรถตู้หรือรถแวนคันใหญ่ๆ แล้วก็มีภาพของทีมเต่านินจาอยู่บนรถนะฮะ โดยภาพที่ประกอบเนี่ยจะเป็นภาพของ character การ์ตูนดั้งเดิมนะครับ นี่ครับ รวมกัน 4 ตัวและถือพิซซ่าของโปรดของเขาก็เลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้เราจะมาแกะชุดนี้กันครับ ชุดนี้จะเป็นเต่านินจาแบบ Character Cars นะครับ Character Car ก็คือการจับ character เนี่ยมาทำเป็นรถนะครับ แต่ชุดนี้แปลกหน่อยก็คือเต่านินจาปกติมี 4 ตัวใช่ไหมฮะ แต่ชุดนี้ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2023 เนี่ยมันออกมาแค่ 2 ตัวเองครับ ก็คือ Leonardo กับ Michelangelo นะครับ เอามาแกะกันก่อน คันแรกนะครับเป็น Leonardo นะครับ มีตราเป็นรูปตัว L ข้างหน้าด้วย สำหรับคนที่นึกไม่ออกว่าเต่านินจาแยกกันยังไงฮะ เต่าหน้าเหมือนกันเลย 4 ตัวเนี่ย ก็คือเขาใช้สีของที่คาดตาในการแยกนะครับ Leonardo จะมีที่คาดตาเป็นสีฟ้า แล้วก็อาวุธก็จะเป็นมีดดาบคาตานะนะครับ เป็นดาบยาวญี่ปุ่น 2 เล่มนะครับ ซึ่งในรถคันนี้เขาเอามาทำเป็นสปอยเลอร์ของรถครับ นี่นะครับ เป็นหน้าตาเหมือนกับเต่าเลย ก็คือเป็น Leonardo นั่นเองครับ Leonardo ก็จะเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ เป็นเต่าที่ฉลาดที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดพูดรู้เรื่องที่สุดนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไมเคิลแองเจโลนะครับไมเคิลแองเจโลเนี่ยเขาจะมีคาดตาสีส้มนะฮะแล้วก็เข็มขัดเป็นรูปตัว M มาแกะกันครับ คือ character car เนี่ยเขาพยายามจะคง character ของตัวละครให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นรถที่นี่มีรูปตัว M อยู่ข้างหน้านะครับ คาดตาเป็นสีส้ม แล้วก็อาวุธเนี่ยเหมือนกับอาวุธของไมเคิลแองเจโลในการ์ตูนเลยก็คือเป็นกระบองสองท่อนหรือนันชักนะครับ เอามาเป็นสปอยเลอร์ข้างหลัง รถออกมาเป็นสไตล์คล้ายกับ buggy นะครับ ล้อเป็นล้อใหญ่หน่อยนะฮะ เหมาะกับวิ่งลุยตามที่ต่างๆได้ Character car ปกติจะขายแพงกว่ารถปกติประมาณ 2 เท่านะครับ ในไทยก็ประมาณ 200 บาทขึ้นไป แต่ว่าล้อเป็นล้อพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ล้อยางอย่างคันนี้ฮะ เห็นชัดๆเลยว่าเป็นล้อพลาสติกครับ อันนี้ก็เป็น character car 2ตัวที่ออกมานะครับ แต่ว่ารถชุดนี้ถ้าเราอยากได้ character ครบเนี่ยต้องย้อนกลับไปปี 2020 นะครับ ที่เขาออกมา character 4 ตัวเลย แล้วก็คันที่ 5 จะเป็น Shredder นะครับ ซึ่งเป็นตัวร้ายประจำซีรีส์นี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยปี 2021 2022 และ 2023 เนี่ยเขาเอารถชุดนี้ไปผสมกับซีรีส์การ์ตูนอื่นๆนะครับ เช่น SpongeBob หรือว่า Jurassic World Troll หรือว่าการ์ตูนจาก DreamWorks ต่างๆนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยแทนที่จะออกมาครบทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็เลยออกมาแค่เป็นเต่า 2 ตัว ที่เป็นตัวเด่นในซีรีส์เต่านินจาเท่านั้นเองครับ ผมก็อยากให้ทำออกมาให้ครบอีกนะครับ จะได้ไล่ตามเก็บกัน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ Zunggag ให้ด้วยนะครับ และใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Center นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ